สวัสดีค่ะ จ๊ะโอ๋จะพาขึ้นดอยไป ดอยเวียงแหงค่ะพี่น้องคะ จังหวัดเชียงใหม่ ชมวิวระหว่างทางขึ้นดอย ว่าสิมีอิหยังแหน่นะคะ พี่น้องคะ ช่วงนี้ฤดูฝน ดอยสวยงามมากๆค่ะพี่น้อง มารับชมไปกับจ๊ะโอ๋นะคะ การเดินทางหนทางโคดโค้งหลายโค้งมากๆค่ะพี่น้อง จนกว่ามาถึงจุดชมวิว ประตูเขาเวียงแหงนะคะ พี่น้องคะ เป็นจุดพักรถ หลายคนที่ผ่านมาจุดบริเวณนี้ก็เป็นอันจอดกันเกือบทุกคันนะคะ พี่น้องคะ มาชมวิวแล้วก็มาเลือกซื้อผลไม้ตามฤดูกาลที่แม่ค้ามาขายกลางป่านะคะ พี่น้องคะ เป็นตลาดกลางดอยก็ว่าได้นะคะ มีผักผลไม้ตามฤดูกาล ช่วงนี้ก็จะเป็นลูกพลับนะคะ อะโวคาโด แตงนะคะ แตงดอยนะคะ พี่น้องคะ แตงดอยนี่หน่วยใหญ่มากๆค่ะพี่น้อง แล้วก็ผลไม้อีกเยอะแยะมากมายนะคะ ตามฤดูกาล บ่ได้มาเป็นปีเลยนะคะ พี่น้อง หลายปีตั้งแต่เลี้ยงลูกนะคะ พี่น้องคะ ก็จะมีเพิ่มเติมขึ้นหลายเลยนะคะ พี่น้องคะ เห็นเป็นอนุสรณ์พระนเรศวรมหาราชนะคะ ของเมืองเวียงแหงนะคะ เป็นเมืองแห่งประวัติศาสตร์อยู่แล้วนะคะ พี่น้องคะ เดินทางต่อจ้า รับลมชมวิวข้างทางนะคะ สวยงามมากๆค่ะ เดินทางมาถึงประตูสู่เวียงแหงนะคะ พี่น้องคะ เป็นหมู่บ้านเลาวูนะคะ เลยจากหมู่บ้านมาจักหน่อยจะเป็นร้านกาแฟเล็กๆน่ารักนะคะ พี่น้องคะ มีหม่องให้รับลมชมวิว สวยงามมากๆค่ะ เป็นร้านกาแฟน่ารักน่ารักนะคะ พี่น้องคะ ชื่อร้านอะกิปุว่าซั่น ชื่ออาจจะเป็นคล้ายๆกับญี่ปุ่นแหน่จักหน่อยนะคะ เข้าไปในร้านนะคะ จะประดับตกแต่งไปด้วยต้นไม้ประดับนะคะ พี่น้องคะ มองไปจะเห็นวิวสวยงามมากๆค่ะ ร้านกาแฟอะกิปุนะคะ พี่น้อง รู้สึกว่ามีมนต์เสน่ห์วิวธรรมชาติสวยงามมากๆค่ะ นั่งรับลมชมวิวกาแฟหอมๆนะคะ จะโอพามารับชมบริเวณหลังร้านนะคะ พี่น้องคะ มองเห็นวิวภูเขาต้นไม้เป็นธรรมชาติสุดๆค่ะพี่น้องคะ ในร้านก็ตกแต่งด้วยต้นไม้ประดับเยอะแยะมากมาย มีระเบียงให้รับชม รับลมด้านหลังของร้านนะคะ สวยงามมากๆค่ะพี่น้องคะ จะเลี้ยวเห็นภูเขาธรรมชาติต้นไม้ ร่มเย็นดีนะคะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนด้านนอกข้างๆของร้านนะคะ พี่น้องคะ จะมีจุดให้นั่งรับลมชมวิวนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ พี่น้องคะ เดี๋ยวเห็นมุมตรงนี้ได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ พี่น้อง มองเห็นภูเขาต้นไม้เป็นธรรมชาติสุดๆนะคะ อยู่ข้างๆร้านนะคะ พี่น้องคะนอกจากได้รับลมชมวิวแล้วนะคะ พี่น้องคะ ทางร้านก็เห็นต้นอโวคาโดค่ะ พี่น้องคะ ดกแห้งนะคะ พี่น้องคะ ต้นบ่ใหญ่ค่ะ พี่น้อง แต่ดกเต็มต้นเลยนะคะ พี่น้อง ร่มเย็นสบายนะคะ ข้างล่างติดกับกาแฟก็จะมีมุมเล็กๆนะคะ ขายผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ พี่น้องคะ ก็มีอโวคาโด ลูกพลับในส่วนของตรงข้ามร้านกาแฟนะคะ พี่น้องคะ จะโอมองเห็นสวนลูกพลับนะคะ เดี๋ยวจะโอจะพาข้ามทางมารับชมสวนลูกพลับค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ นี่คือต้นลูกพลับนะคะ พี่น้อง สุกสีส้มเหลืองเต็มต้นเลยค่ะ พี่น้องคะ สีส้มสวยงามเต็มต้นเลยนะคะ พี่น้อง ลูกพลับช่วงนี้เป็นฤดูเก็บเกี่ยวแล้วค่ะ พี่น้อง ลูกพลับ ฤดูลูกพลับค่ะ ช่วงนี้ สีส้มสวยงามมากๆค่ะ พี่น้องคะ จะโอเห็นอยู่ติดถนนนะคะ ก็เลยเอาบรรยากาศมาให้รับชมนำกันนะคะ พี่น้องคะ ลูกพลับสีส้มสวยงามมากๆค่ะ ลูกใหญ่พร้อมนะคะ พี่น้องคะ ทางก็สั้นๆนะคะ พี่น้อง จะโอพามารับชมนะคะ ข้างๆต้นลูกพลับนะคะ จะโอก็เห็นเป็นต้นกาแฟค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ ต้นกาแฟ ยังบ่ทันได้สุกค่ะพี่น้องคะดกมากนะคะ ออกไปแทบทุกกิ่งเลยนะคะพี่น้องคะ อากาศบริเวณกลางดอยมีความชื้นสูงนะคะพี่น้องคะสามารถปลูกกาแฟได้นะคะ นี่ค่ะต้นกาแฟนะคะแต่ว่ายังบ่ทันได้สุกนะคะพี่น้องคะกำลังเขียวอยู่
ลูกพลับ สดๆอันนี้ต้นพลับนะคะ พูนค่ะที่สูงสูงคุณ นี่ลูกดึง ที่อยู่ติดถนนที่สุด ต้นพลับค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะหน่วยพลับ ที่ใกล้ถนนที่สุดอ่าลูกใหญ่มาก นี่ค่ะ
บางต้นก็ถูกเก็บไปแล้วค่ะพี่น้องคะจ๊ะโอ๋เห็นเขา ถิ่มนะคะพี่น้องคะเยอะมากเลยไปเก็บมานะคะใส่ส้นเสือเลยจ้า เขามันสั้นนะคะลงไปก็ยากมากค่ะ เดินขึ้นมากก็ยากแต่ชอบมากๆค่ะบรรยากาศนี่นะคะลูกพลับที่เขาทิ้งนะคะจะมีจุดเน่านิดหน่อยอีกฝั่งก็กินได้ค่ะก็เลยขอเก็บมานะคะ ได้ลูกพลับแล้วก็ไปเดินทางต่อนะคะพี่น้องคะสองข้างทางจะเป็น เขาปลูกกะหล่ำปีค่ะพี่น้องคะ บนเขา วิวสวยงามค่ะพี่น้องคะจอดถ่ายรูปสักหน่อยนะคะ มาถึงบ้าน ปู่ย่าของน้องเหนือแล้วนะคะพี่น้องคะบ้านบนดอยเวียงแหงนะคะ บ่ได้มาเกือบปีกว่าๆแล้วนะคะพี่น้อง มีต้นแก้วมังกรพร้อมนะคะออกหน่วย เก็บได้ประมาณ สองสาม กิโลพุ่นละค่ะพี่น้องคะนี่แหละค่ะสภาพที่บ่ได้มาเป็นปีนะคะพี่น้อง ต้นหญ้าขึ้นสูงมากๆเลยนะคะพี่น้องคะ ทางเขามาเพิ่นปลูกตะไคร้ไว้นะคะหญ้าปลูกตะไคร้ไว้ ติดกับแก้วมังกรนะคะพี่น้องคะหญ้าขึ้นรกมาก ได้แหวกทางยางเข้าไปในบ้านนะคะพี่น้องคะนี่ค่ะ ยากนี่ขึ้นสูงเพราะว่าบ่ได้มาเป็นปีปีกว่าแล้วนะคะพี่น้องคะ ทุกคนเตรียมตัว ตัดหญ้าแหวกทางเข้าบ้านค่ะพี่น้อง ใกล้แล้วค่ะพี่น้องคะใกล้ได้เห็นประตูบ้านแล้วค่ะ ซอยกันถางหญ้า หาทางเข้าบ้านนะคะพี่น้องคะ มาตัดหญ้าซอยกันค่ะ
ได้เป็นทางเดินแล้ว เออ ได้ได้เป็นทางเดินแล้วอืมโอเค ได้ทางเดินแล้วค่ะ อ่ะเดินเข้าบ้าน <laughs> อืมบ๊ายบายอันเนยสู้ๆอันเนยตัดหญ้า ลมเลย
จุดชมวิว
ถ้าฝนตกนี่คงจะมีหมอก
บ้านบนดอยของปู่ย่าน้องเหนือนะคะพี่น้องคะ กะสวยบ่แพ้ที่ไหนเลยนะคะพี่น้องคะขึ้นมาข้างบนชั้นสามนะคะ
น้องเหนือครับ
มองเห็นทุ่งนาภูเขา
โอ้
ลมพัดเย็นสบายสวยงามมากๆค่ะพี่น้องคะ
น้องเหนือครับผม
เป็นวิวด้านหลัง
น้องเหนือครับ
ของบ้านนะคะ
น้องเหนือครับ น้องเหนือครับ
นี่เป็นวิวข้างทางที่ขึ้นมาบนดอยเวียงแหงแล้วนะคะพี่น้องคะส่วนมากเขาก็จะปลูกข้าวโพดตามดอยตามภูเลยนะคะพี่น้องคะนี่ต้นข้าวโพดนะคะ มองเห็น วิวทิวทัศน์ได้สวยงามมากๆค่ะจ๊ะโอ๋กำลังจะเดินทางไปรับชมวิว ซีหลงซัง นี่ค่ะถนนหนทางที่ กำลังขึ้นไปรับชมนะคะพี่น้องคะ เป็นที่ลาดสั้น สูง ทางกะแคบๆนะคะพี่น้องคะต้องใส่ความระมัดระวังแต่ว่าวิวข้างทางสวยงามมากๆค่ะ ไปถึงคุ้มค่ามากนะคะพี่น้องคะ นี่ค่ะจะเห็น เป็นภูเขาที่เขาปลูกข้าวโพดเต็มไปหมดเลยนะคะพี่น้องคะ อีกฝั่งก็จะมองเห็นเป็นเมืองเวียงแหง สวยงามมากๆค่ะซีหลงซัง เป็นจุดแลนด์มาร์คขึ้นมารับลมชมวิวอีกจุดหนึ่งนะคะของ อำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะพี่น้องคะมารับชมวิวไปนำกันค่ะ
มันเก่งเนาะมันปลูกได้สะใดอ่ะ ว้าปลูกข้าวโพด
นอกจากจะเห็นวิวภูเขาสวยงาม ปลูกข้าวโพดบนดอยไล่เขาแล้วนะคะพี่น้องคะ ยังสามารถมองเห็น เมืองเวียงแหง ได้ชัดเจนเลยนะคะพี่น้องคะ บรรยากาศธรรมชาติสวยงาม มีภูเขาล้อมรอบนะคะ เป็นพื้นที่ราบบริเวณ ที่เฮามองเห็นนะคะ ขึ้นมาถึงจุดนี้ สวยงามมากๆค่ะ คุ้มค่ากับที่ดันด้นขึ้นมาทางลาดสั้นนะคะ พี่น้องคะ สวยมากๆค่ะ จ๊ะโอ๋เก็บภาพบรรยากาศ ขึ้นมาให้เบิ่งนะคะ พี่น้อง ก่อนจะกลับนะคะ จ๊ะโอ๋พาแวะมา ชมวิวร้านมาล่า ที่ชื่อเสียงโด่งดังคิวยาวเหยียดของอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่นี่นะคะ จ๊ะโอ๋พามารับชมบริเวณ ร้านนะคะ พี่น้องคะนี่ค่ะ ร้านก็เป็นไม้น่ารักน่ารักนะคะ ก็จะมีวัยรุ่นมานั่งรับชมวิวกินมาล่ากันเยอะแยะเลยนะคะ พี่น้องคะ เพราะวิวมันสวยมากๆนะคะ พี่น้องมองไปก็จะเห็นเป็นวัดจีน นะคะ
น้องเหนือครับ น้องเหนือครับ น้องเหนือครับบ๊ายบาย กึ๊บกึ๊บบ๊ายบาย
จ๊ะโอ๋ก็เอาภาพบรรยากาศ
บ๊ายบาย
ที่เดินทางขึ้นมาบนดอยเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ไว้เพียงเท่านี้นะคะ พี่น้องคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะจ๊ะโอ๋จะพาไปวัดทำบุญนะคะ